สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง หุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะทุกคนค่ะเช้าบ่ายวันที่ สักครู่นะคะวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเสาร์ค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้ารอบบ่ายนะคะส่วนถ้าใครไม่ชอบเลย นะคะตัวเด่นที่วางไว้ให้ก็ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะแต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นนะคะเราไปดูวันที่เจ็ดก่อนว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่เจ็ดนะคะทุกคนใจให้เด่นอยู่ที่สี่และเก้านะคะมาสาม หนึ่ง ห้า ห้า สี่พี่น้องหลุดเบิร์ดค่ะทุกคนค่ะ เด่นมาสี่นะคะทุกคนโอ้หลุดคู่หลุดนะคะทุกคนเด่นมาสี่คู่สี่ห้าห้าสี่บริจับให้เนาะพี่น้องเลขเด่นประจำวันมาเลขหนึ่งนะคะรอบเช้า รอบบ่ายให้สามและหกมาสามเก้าสี่ห้าห้าพี่น้องเบิ้ง มาเข้าคู่ตัวเด่นของรอบเช้าสี่เก้าเก้าสี่นะคะทุกคนเป็นตะเลียใจเนาะพี่น้องบางคนก็นี่สีตามบางคนก็น่าสิหลุดเนาะค่ะ เลขเด่นประจำวันหกกับหนึ่งหลุดหมดพี่น้องค่ะ ช่วงนี้ห่างเซ้งกระลุดห่างวี่กระลุดเด้อพี่น้อง เศร้าเมื่อยก่อนก็ได้ค่ะพี่น้องพักผ่อนก่อนนะคะพี่น้องค่ะเวลาผลหลุดกันหลุดแบบไม่มีเยื่อใยอย่างที่บอกนะคะทุกคน วันที่เจ็ดนะวันที่แปดนะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้อยู่ที่แปดและสาม เรามาดูความน่าจะเป็นแปดสี่ แปดเจ็ด แปดสอง แปดห้า แปดหนึ่ง แปดเก้า สามค่ะ สามแปด สามสาม สามสี่ สามเจ็ด สามสอง สามหนึ่ง เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สี่และสาม สี่ค่ะสี่ขาสี่แปด สี่เจ็ด สี่สอง สี่เก้า สี่ห้า สี่สาม สามนะคะสามแปด สามสาม สามเจ็ด สามสอง สามเก้า สามห้าค่ะทุกคน ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ แปดสาม สี่สามวันนี้เลขสามเบิ้ลถ้าชอบเลขเบิ้ล เอฟ ซี สามารถตามได้ ถ้าชอบสามสามนะคะถ้ามีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะทุกคนวันนี้ถ้าไม่ชอบรอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคน แปดสามสี่สาม แปดสี่สี่แปด สามแปดแปดสาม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 สี่สี่สามคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน สี่กับสามสี่แปดแปดสี่สี่สามสามสี่สามแปดแปดสามสามสาม เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกคู่ค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน นะคะ เลขเด่นประจำวัน เสาร์อยู่ที่เจ็ดกับสอง เบิ้ลประจำวันคือเจ็ด เจ็ดและสอง สองนะคะทุกคนเลขเจ็ดและเลขสองนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ เด่นและเด่นอยู่ที่แปดและสามเด่นประจำวันเจ็ดและสองเป็นแปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด สอง สอง แปดไม่ติดคู่ตัวเด่นค่ะ สามค่ะสาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม สอง สอง สาม สี่กับสามรอบบ่ายเป็นสาม สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ สอง สอง สี่นะคะ สามค่ะสาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม สอง สอง สามนะคะทุกคนค่ะทุกคนค่ะนี่ก็คือคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเมื่อสักครู่นี้นะคะทุกคน ชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะพี่น้องชอบค่อยตาม ไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี วันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะโชคๆมันๆสุขทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ